ขาว
เออมัน มั่นใจหน่อย แต่พี่เช็คก่อนว่าพี่เช็คเลยว่า
ดูมึงทำแต่กู
ถ้าไฟถ้าไฟขาวใช่ปะมึงมึงชูได้เลยมันขาว
กูเชื่อ
แต่ถ้าไฟเหลืองเมื่อไหร่อันนี้แล้วแต่มึงละ
ถ้าอากาศเย็นด้วยนะ
อ่าแล้วแต่มึงละ
วิลเลจโน
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
วงเดียวกันไหมเนี่ย
เป็นไงฮะบรรยากาศวันนี้แฟนคลับเยอะแยะมากมายเลย
วันนี้แฟนคลับเต็มห้างเลยตกใจมากๆครับเพราะตอนแรกเราเดินออกมาเรายังไม่เห็นแฟนคลับเลยมันมีขบวนพาเหรดด้วยแล้วเราไม่เห็นแฟนคลับเลยพอเดินมาเห็นแฟนคลับตกใจมากแบบเห็นทั้งสองชั้นเลยแบบเยอะมาก
จริงๆไม่ใช่สองนะสามสี่ก็ยังมีอยู่
ๆตอนนี้ยังยืนดูพวกเราเขินอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
วันนี้มาร่วมงานอะไรพูดถึงแคมเปญงานในวันนี้หน่อยค่ะ
วันนี้เราก็มาร่วมงาน ROBINSON PIXAR CARNIVAL Celebration ครับซึ่งเขาจัดงานนี้เพื่อแบบให้คนที่จะซื้อของแบบของขวัญปีใหม่อะไรใกล้สิ้นปีแล้วก็จะซื้อให้แบบฝากพ่อแม่พี่น้องอะไรก็เชิญชวนครับเพราะว่าของน่ารักมากๆใช่ของพิกซ่า
และเป็นลิขสิทธิ์แท้จากทางพิกซา
มีดิสนีย์ด้วยนะครับดิสนีย์ของดิสนีย์ใช่
เพราะแต่ละคนแต่งตัวมาในธีม
นี่เนาะ
เป็นตัวการ์ตูนอะไรยังไงกันบ้างคะ
คือเหมือนธีมเราวันนี้ก็คือเป็น Inside Out ไงอ่าก็แบบคนละสีหลากหลายอารมณ์อะไรเงี้ย
ใช่
ถ้าให้เปรียบตัวเองเป็นตัวการ์ตูนหลักเออตัวไหนเป็นอะไรยังไงกันบ้าง
ตัวไหนก็ได้
เออตัวไหนก็ได้
เอาผมก่อนแล้วกันไหมหรือเลโก้ก่อน อยากก่อนบ้างไหม
เลโก้ก่อนก็ได้
อ่ะก่อนบ้างเพราะบนเวทีพี่สุดท้ายไปแล้วไอยพี่ก่อนละ
คงจะเป็น เอ่อ
Let it go
เอลซ่า
อยู่กับเรานะคะ
อาจจะเป็น เอลซ่าได้ไหมโอ้โหจับคมหล่อๆ
Let it go
รู้เลยว่ามีเสียงเข้าหัว
Let it go
อ๋อเลโก้
Yes sir Yes sir
ทำไมมีมีความไหนเหมือนเราเป็นที่หรืออะไรยังไงที่เหมือนเรา
อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นบุคคลที่เรียกได้ว่า
ตัวอะไรดีคิดเยอะ
แบบเอ่อคาดหวังในหน้าที่การงานเป็นคนคาดหวังในแบบความรับผิดชอบอะไรเงี้ยเหมือนกับเจ้าหญิงเอลซ่าที่เขาแบบรู้ว่าพลังพิเศษของเขาเนี่ยมันอาจจะอันตรายต่อผู้คนอะไรเงี้ยแต่เขาก็ต้องดำรงตำแหน่งในฐานะราชินีอะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบตำแหน่งที่เอ่อเลือกไม่ได้แต่เขาก็เป็นเป็นความทุกข์เก็บไว้ในใจเป็นความเหมือนแบบดั่งน้ำแข็ง ซึ่งเลโก้เหมือนตรงไหนกำลังคิดอยู่แบบนึงนะ
ไม่
เหมือนเหมือนแค่สีก็เหมือนแล้ว
เจ้าหญิง
เขามาหาพยูนเพื่อความสวยค่ะไม่ใช่
อันนี้คนละเรื่องแล้วคำเรา
อ่ะพี่นัท
เออ
คิดมาจากบ้าน
แน่นอนว่าต้องเป็นบัตรละเอียด
ทำไมทำไมทำไม
ทำไมคุณอยากเป็นผู้ประดูความยุติธรรม
ไม่ผมชอบคิ้วเขาผมชอบทำคิ้วแบบบัตรละเอียด
อ่ะไหนทำหน่อยทำหน่อย
สู่ความเบิกบานอันไกล
โพ้นอะไรอย่างเงี้ย
เท่เท่เท่
แข็งแรงกำยำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชอบเลยเพราะดูตั้งแต่เด็กด้วย
ครับ
Toy Story แล้วก็เป็นตัวที่เราชอบด้วยครับ
แน่นอน
ผมเป็นอะไรดีอ่ะ
เราอ่ะเราเป็นอะไร
ผมเป็นอะไรดีอ่ะ คิดไม่ออกเลย
อยากเป็นอะไรอยากเป็นอะไร
ง่ายมากเยอะเลย
มันตัวอิง
ยกยกตัวอย่างมา
ยกตัวอย่างเช่นไอ้นี่ไง Monsters Inc ไง
มันตัวอิงตัว
นี่ผมว่าวิลเลียมเหมือนตัวเขียวๆอ่ะ
สกี้
เออไหม
เป็นสีเขียวด้วย
ตัวเขียวๆอ่ะเพราะว่าแบบซนๆเหมือนวิลเลียม
และมีตาเดียว
ผมซนเหรอผมไม่ซน
โอ้คุณดื้อเลยล่ะ
ผม
กำลัง
คุณข้าม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอเคโอเค
ไม่จริงผมก็ครับก็อาจจะแบบ ซนๆบ้างนิดนิดหน่อยๆแต่ว่าก็นี่ก็เป็นสีแดงก็คือถ้าแบบแบบเป็นแบบ เออจริงๆนิสัยก็แบบเป็นคนแบบร้อนแรงอะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะ หรือซนนะ
ต่อไปครับโ
ครับผม มีใครรู้จักแอนดี้ไหมครับ
เฮ้ยผมอยากเป็นแอนดี้เหมือนกัน
แอนดี้ที่เป็นเจ้าของของเล่น
Toy Story เหรอ
ถูกต้อง แบบว่าผมชอบเล่นของเล่นครับ
อ๋อ
แค่นั้นเลยครับ
โอเค ง่ายดี
ในหัวเราก็คิดว่าเราเป็นแอนดี้แล้ว เราฉีกมาไม่มีใครน่าจะตอบหรอก
อ้าวรอฟังเลย
งั้นผมเป็น เป็นอะไรดี
วูดดี้
เป็นวูดดี้แล้วกัน
ทำไม
ผมอยากเป็นเพื่อนคุณไง
เฮ้ย
เราจะได้เป็นเพื่อนกัน
Friend like me
แน่นอน ผมอยากเป็นคาวบอยด้วยครับเป็นเท
โหแล้วแปลว่าคุณก็พิกซ่าหมดเลยดิ
แน่นอน
ผมหลุดมาโครงการใหญ่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เป็นไอ้ snowman
เอ้ยถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเป็นแบบว่าอยู่
โอลาฟโอลาฟ
บิว snowman แต่ถ้าเกิดในพิกซ่างั้นผมขอเป็นเอเลี่ยนเขียวก็ได้เอเลี่ยนเขียว
เออเอเลี่ยนเขียว
น่ารักน่ารัก
จริงไหมเนี่ย
น่ารักจริงชอบชอบ
แล้วเอเลี่ยนเขียวมีหลายตัวด้วยอาจจะเป็นแบบ
มันน่าเอ็นดูมันน่าเอ็นดู
ที่มี ตุ๊กตาอยู่ที่บ้าน
เฮ้ยจริงเปล่า
มันน่าเอ็นดูมาก
แน่นอนเราเชื่อ
แต่แต่บอกเลยว่าถ้าทุกคนอยากได้อะไรน่ารักต้องมา ROBINSON PIXAR CARNIVAL CELEBRATION
นี่ไง
ของ
เลือกได้เลยเต็มไปหมด
ของน่ารักเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นหมอนผ้าห่ม
โอ้โห
จานช้อนส้อมตุ๊กตา ชุดนอน
มีแก้วน้ำด้วยผมเห็นอยู่น่ารัก
ถูกต้อง
มีเสื้อเด็กด้วย
เสื้อเด็กนี่สำหรับใครมีลูกนะครับผมก็
ซื้อให้ลูก
มีน้องก็ได้
มีน้องก็ได้ใครมี
ซื้อไปฝากใครก็ได้
ถูกต้องใครมีอีเวนต์ปีใหม่ โลกแล้วตายแล้วอีก สองวันปีใหม่ ไม่รู้จะเอาของมาให้ใคร
เออ
นี่มาโรบินสัน
ใช่เพราะว่าได้ข่าวว่าอีเวนต์นี้จัดยาวๆจนถึง
หกมกรา
หกมกราเลย
ถูกต้องแล้วก็แถมด้วยการเหมือนแบบทำบุญไปด้วย เพราะว่าเงินบางส่วนเนี่ย หรือว่า
ไม่ถ้าซื้อการ์ดจะมีการ์ด
ซื้อการ์ดใช่ซื้อการ์ดแบบว่าเอาอวยพรอะไรเงี้ยก็จะเงินก็จะแบบว่าไปให้กับ
มูลนิธิ
น้องๆมูลนิธิด้วยใช่ครับ
ทำบุญไปด้วยกัน
ก็ทำบุญร่วมไปกับพวกเราไป
ครับผม
อันนี้มาถามถึง part พวกเรามากเพลงล่าสุดที่ปล่อยไปโหกระแสดีมากๆ
เพลงอะไรครับ
โอ้ย
อ๋อ ให้เราตอบ
อ่าเพลงเพลงอะไรครับ LYKN
หนึ่งสองสาม
ยอมไม่รอ Trick or Treat
เป็นไงบ้างหลายๆคนชื่นชอบเพราะว่าดนตรีติดหูท่าเต้นก็น่ารักด้วย
คือเป็นเพลงที่คือก่อนหน้านี้ก็เป็นเพลงฮงใช่ไหมครับที่แบบว่า
อ่าใช่ใช่
เพลงหนักๆมาอะไรเงี้ยจนมาถึงเพลงนี้ก็แบบว่าอยากกลับมาน่ารักบ้างแบบคล้ายๆอืมๆอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าด้วยความที่เรามีสไตล์การเต้นที่หนักมาตลอดเพลงนี้ก็อยากจะแบบลองเบาลง
ใช่
รอครับ
ไม่ใช่เบาลงหรอกเขาเรียกว่า
เบาไหม
เขาเรียกว่าเปลี่ยนสไตล์การเต้นเป็นสไตล์ที่LYKN ไม่ค่อยได้เต้นเท่าไหร่อ่ามาก
ใช่ จะแบบโอ s คูลหน่อย
ใช่ครับผม
มีได้มีได้เข้าไปดูคอมเมนต์บ้างไหมเออแฟนๆแซวอะไรยังไงบ้าง
มีปริ้นให้ดูไหมครับ ไม่ได้ไปดู
เดี๋ยว
เดี๋ยว
แอนจัดให้หน่อย
ดูเราเราดูอยู่เราอย่าไปโกหกเขา
ก็มีดูบ้างแต่ก็แบบเห็นว่าพวกเราเปลี่ยนไปเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ซิงเกิลแรกมาจนถึงอันซิงเกิลนี้ก็คือแตกต่างไปหลายรสชาติมากของพวกเราใช่ใช่
เอ อ
ไม่มันเขามีภาพภาพเปรียบเทียบด้วยนะ
ไหมเลโก้
exactly
อะไรนะ
เขามีภาพเปรียบเทียบจากแบบว่าฮาโลวีนปีที่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็
อ่า
แอบรักแอบรัก
เป็นปีนี้มันเป็นยังไงบ้างไงก็คือแบบว่าแตกต่างจากด้านแบบว่า ของพวกเราด้วย image ของพวกเราด้วยแล้วก็เอ่อทางด้านเพลงด้วยใช่ครับก็มี
เพลงใช่
แล้วซิงเกิลต่อไปมันจะยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆไหม
แตกต่างกันเยอะ เอ่อจริงๆก็อยากจะแบบว่าลองทำแนวใหม่ๆบ้างครับเพราะว่าเหมือนซิงเกิลที่เจ็ดเนี่ยก็คือแบบว่าในเพลงเพลงหนึ่งก็แบบว่ามีหลายแนวด้วย
อืม
ใช่อย่างเช่นแบบว่าท่อนของพี่ฮงนี่ก็เป็นแบบเป็นท่อนที่ใช่ใช่ซาซ่ามาเลยที่แบบว่า
ซาวซ่ามาเลย
LYKN ไม่เคยทำมาก่อนใช่
อืม
เราได้มีส่วนร่วมไหมหมายถึงว่าเราได้ create งานอื่นๆเอาไว้บ้างไหม แบบได้คิดใน
ก็
part ของตัวเองกันไว้บ้างไหม
หมายถึงอะไรนะครับ
ไม่รู้คนมันดู อย่ามาคุยกับฉันถูกไหม
หมายถึงอะไรนะฮะ
หมายถึงว่ามี create ความฝันอยากจะทำเพลงอยากจะทำอะไรที่เป็นแนวของตัวเองบ้างไหมเออ
อ๋อ คือในอนาคตของ LYKN ในอนาคตของ LYKN นะครับ อืม ก็
ร้อน
เมื่อเราก็ได้คุยกับผู้ใหญ่ไปบ้างแล้วครับ ว่าแบบว่าในอนาคตอันใกล้ปีหน้าเนี่ยเราจะทำอะไรบ้างหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็ให้การบ้านเรามาแบบว่าไปหาสไตล์หรือไปหาอะไรที่เราอยากทำมาทั้ง
ใช่
ทั้งกลุ่มและทั้งแบบ เดี่ยวด้วยว่าแบบเราอยาก present ตัวเองออกไปทางไหนอะไรเงี้ยครับใช่ก็สำหรับซิงเกิลของปีหน้าจะเริ่มต้นด้วยแบบว่า LYKN ก็จะแบบ
เฮ้ย
แล้วทุกคน
เอ้ยอย่าพูดดิ
ไม่ได้พูดหมายถึงว่าเราต้องรวมหัวกันก่อนแล้วค่อย
อ๋อ อ่า
ผลิตผลงานออกมาอยู่เนาะ
ก็ห้ามไว้ก่อนไงเผื่อมีอะไรหลุดออกไปห้ามไม่ทัน
ให้หน่อยอ่ะนะ เออห้ามไว้ก่อน
ไม่มีไม่มีหลุดหรอก
โอเค
กักไว้ก่อน
บอกเลยบอกเลยที่ professional
โอเค man เชื่อใจ
อ่า
trust you
จริงไม่คือบางคนมันชอบแบบว่า อาร์ แอนด์ บี อ่ะ easy listening หรือว่าแบบว่าอ่ะผมชอบร็อกเงี้ยก็แบบว่าเอามาแบบ
เออเออ อ่า
brainstorm กันว่าแนวพวกเนี้ยสามารถมารวมกันแล้วก็แบบออกมาเป็นแบบแนว T-pop ได้ยังไงบ้างอะไรเงี้ยใช่ก็ลองดูว่าอาจจะแบบว่าเป็น
อ่า
color ใหม่ๆของ T-pop บ้างอะไรเงี้ยใช่
ไม่เป็นถามว่าปีหน้าจะเห็นทุกคนโตขึ้นเป็นหนุ่มมากขึ้นอีกไหมคะจะได้โชว์ความเป็นหนุ่มมากขึ้นไหมคะ
ก็ปีหน้าเราโตขึ้นแน่นอนครับ
เฮ้ยมีอะไรอีกมีอะไรหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย อ๋อหมายถึงว่าคือด้วยความที่ LYKN เพลงเนี่ยก็จะค่อยๆโตขึ้นไปตามแบบว่า ความที่เราเริ่มเดบิวต์มาแล้วด้วย คือตอนนี้ก็จะสองปีแล้วอะไรเงี้ยเรา
อืม
อ่าใช่
ก็รู้สึกว่าเราก็มีหลายอย่างที่เรารู้สึกว่าอยากพัฒนาไปได้ให้มันมากขึ้นไปกว่านี้อีกอะไรเงี้ยแบบว่าช่วงแรกๆก็อาจจะมีข้อบกพร่องตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรเงี้ยซึ่งผ่านมาถึงตรงนี้เราก็รู้สึกว่ายังมีบางจุดที่ LYKN ยังทำได้มากกว่านี้อีกอะไรเงี้ยแม้จะผ่านอลิสคอนเสิร์ตมาแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่ายังมีอีกหลายเป้าหมายที่ LYKN อยากจะทำให้ได้ แล้วก็อยากให้ LYKYOU ทุกคนรอติดตามด้วยครับผม
part เพลงจบไปแล้วค่ะ part ซีรีส์กันบ้าง
นี่
อ๋อ
เออเป็นยังไงบ้างแต่ละคนอัปเดตกันหน่อย
Thame-Po Series Heart That Skip a Beat ใกล้แล้ว
คำถามคำถามคืออะไรนะ
ใกล้เข้ามาแล้ว
ซีรีส์ลูกซีรีส์
อ๋อคำถาม
ตื่นเต้นไหมครับคุณวิลเลียม
ผมพูดชื่อขนาดนี้แล้ว
โหตื่นเต้นมากครับเอาจริงๆเอ่อช่วงนี้คือตอนเนี้ยเราเหลือประมาณอีกหกคิวเองเราก็จะ
ใกล้แล้วอะไรอย่างงี้
น้อยมาก
เสร็จแล้วใช่ครับก็ตอนนี้มีแค่แบบว่าเป็น คืออยากจะบอกว่าแบบเป็นซีนที่แบบว่าแต่ละซีนก็
เอาดีๆเอาดีๆซีนอะไรซีนอะไร
อ๋อ
ซีนอะไร
เป็นซีนที่ ซีนใหญ่ๆละ
เออ
อ่ะ ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มาก
คือด้วยความที่อ่าซีรีส์ของเราเป็นเกี่ยว T-Pop ด้วยนะครับ ก็มันก็เกี่ยวการเต้นบอยแบนด์อยู่แล้ว
เออ
ด้วยความที่ member นะครับในวงเนี่ย member ห้าคนเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นศิลปินอยู่แล้ว
ได้
และในเรื่องก็เป็นศิลปินอีกนะ
เออ
นับแปลว่าเราทำถึงแน่นอน
นี่อยากให้เราติดตามกันใกล้แล้วครับเร็วๆนี้น่าจะมีอะไรมาให้แบบว่าทุกคนได้ตื่นเต้นกัน
ใช่ ใช่แล้วก็มีจริงๆแบบว่ามีพี่นักแสดงอีกหลายคนเลยครับที่มาเล่นในบ้าน จี เอ็ม เอ็ม ที วี แล้วก็มีพี่เอสด้วยครับที่เล่นคู่กับผมครับ
ฝากด้วยฝากด้วยครับ
ความเข้มข้นมันจะขนาดไหนคะ
โอ้เข้มแน่นอนครับ
มีทุกรสชาติครับผมบอก
มีรสชาติอะไรบ้างไหนบอกมาสิ
รสชาติอร่อยแน่นอน
นี่เรียกว่าลมมากลมกล่อม
บอกเลยว่าอะไรที่คุณไม่เคยเห็นเนี่ยก็จะได้เห็น เพราะว่า character แต่ละคนเนี่ยก็จะแบบว่าอาจจะต่างหรือไม่ต่างกับตัวจริงมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างนี้
ครับผม
แล้วก็บอกเลยว่าเป็นเพราะว่าเป็นซีรีส์แบบว่าซีรีส์บอยแบนด์ก็มีเพลงให้ทุกคนฟังอย่างแน่นอนครับผม
บอกบอกนิดนึงว่าเพลงเยอะมาก
โอ้
ร้อยกว่าเพลง
โอ้ย
ใช่ประมาณพวกเราไปซุ่มอัดกันมาแล้ว
ใช่แล้ว
ร้อยกว่าเพลง
ก็ร้อยร้อยนิด
ร้อยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
ไม่น่าจะจบซีรีส์
ไม่เก่งซะแล้ว
แล้วแต่เพลงของวงมาเนี่ยก็จะแตกต่างจาก LYKN ก็เลยอยากให้ทุกคนรอฟัง เพราะว่า มันไม่เหมือน LYKN เลยเอางี้
โอเค
เพราะเราฟังแล้วแบบ เอ้ยมันไม่เหมือนกันเลย
ไม่ได้แบบว่า character ของทั้ง ห้า คนอ่ะมันแบบไม่เหมือนตัวจริงเลยอะไรใช่ก็อาจจะแบบมีเหมือนบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะไม่เหมือนเลยครับ
ใช่
ก็แบบว่าแนวเพลงก็เลยแบบว่าจะแตกต่างจาก LYKN มากพอสมควรเลยครับ
อยากให้เราติดตามกัน
ใช่ครับ
อยากรู้ถึง character ห้าคนเนี้ย character ที่แต่ละคนได้รับคนไหนมีมีความรู้สึก
เอาเท่าที่พูดได้
สุดเออ
อ่ะเริ่มจากน้องเลโก้ก่อนเลยครับ
ตั้งนานไม่โยนอะไรเรื่องการตัดสินใจร่วมกันเนี่ยไม่โยน
เอาเท่าที่พูดได้
มันไกลจากตัวเราแค่ไหนเอาเอาแค่แบบ
นิดหน่อยนิดหน่อย spoil
เล็กน้อยเล็กน้อย
คือผมว่ากับซีรีส์เรื่องแรกอย่างเงี้ยผมมันก็อาจจะต้องเป็นบทที่สำหรับตัวน้องเลโก้เอง จะไม่ได้ไกลตัวมาก แต่นั่นคือความท้าทายของเลโก้ที่ต้องทำให้เลโก้ในตัวจริงกับเลโก้ในซีรีส์ต้องแตกต่างกันครับผมอ่ามันก็จะมีมุมที่อ่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่อยากให้ทุกคนจะได้คอยติดตาม เพราะว่า conflict ก็จะไม่ได้มีแค่เป็น conflict ของตัววง ก็จะมี conflict ของตัว member ด้วย ยังไงก็รับรองว่ามันจะเป็นเอ่อซีรีส์ที่นอกจากได้ความสนุกแล้วมันจะได้แบบข้อคิดหลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลยครับ ยิ่งกับเอ่อวงการ T-Pop ที่ตอนนี้ก็กำลังเป็นกระแสเนาะมันก็อาจจะเป็นได้แสดงมุมที่ทุกคนอาจจะอยู่ในความคิดแต่ว่าแบบจะได้เห็นว่าปัญหาตรงเนี้ยมันคืออะไรใน industry นี้ครับผมใช่
ตอบดีมาก
ตอบดีมาก
ไปพี่นัท
ไปพี่นัท
ไม่ใกล้เคียงเลยครับ
เลยเมื่อกี้พี่นัทลอยแล้ว
ไม่ฟังฟังอยู่ฟังอยู่
เป็นยังไงบ้าง character
ผมคิดว่า character ผมน่าจะ ไกลตัวผมมากพอสมควรเลยครับเพราะรู้สึกว่าตัวเองกับตัวที่ผมเล่นก็คือจุนนั่นเองนะครับ ก็แตกต่างหลาย ๆ เรื่อง ตั้งแต่การเวิร์กช็อปแล้วก็คือผมต้องเวิร์กช็อปในด้านที่ผมไม่มีเลย แล้วก็ make มันขึ้นมาให้มันออกมาเป็นตัวละครชื่อจุนนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ผมจะเปลี่ยนไปเยอะมากๆ ทุกคนอาจจะไม่ได้เคยเห็นผมในสีแบบที่ทุกคนเห็น ทุกคนเห็นในแบบการเป็น LYKN อะไรอย่างเงี้ย ในวงมาสผมก็จะเปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่งเลยครับ อยากให้ติดตามครับว่าจะเป็นยังไงว่าจุนจะนิสัยเป็นยังไง
อ่า
character เป็นยังไงต้องรอติดตามเลยครับ
ผมก็รับบทเป็นเทมครับก็เออรู้สึกว่ามันไม่เหมือนตัวไม่เหมือนวิลเลียมเลยแบบเลย เพราะว่าด้วยความที่ผมแบบว่าค่อนข้างจะแบบว่าอ่ะตัวจริงวิลเลียมอาจจะแบบว่ามีความสมาธิสั้นนิดๆอะไรเงี้ยแบบว่าชอบทำนู่นทำนี่ดีด้าตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่า
เรื่องจริง
พอไป <laughs> แต่ว่าพอไปเป็นเทมเนี่ย มันจะมีความเป็นเป็นเป็นผู้นำอะไรเงี้ยเป็น leader เป็น leader ที่แบบว่าแบบคอยตัดสินใจทุกอย่างเพื่อเพื่อเพื่อนๆทุกคนในวงใช่ครับหรือว่าแบบเป็นคนที่คอยแบบว่ารับสารจากเพื่อนแบบว่าเพื่อนมีปัญหาอะไรก็จะแบบว่าคอยแบบคุยกับ head ให้ได้อะไรเงี้ยใช่ feel นั้น
สุดภูมิใจภูมิใจ
ครับผมส่วนเอ้ยส่วน
สวน
สวน
เป็นสวน
ส่วนบ้านเลย
สวน
ส่วนผม
ดีแลน
ส่วนส่วนผมนะครับ ผมก็ของผมเนี่ย ผมอะคือตัวจริงอะไม่ค่อยไม่ค่อยโกรธใครง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยแต่
เฮ้ย เออแล้วในเรื่อง
แต่ตัวจริงดีแลนก็คือแบบว่า
ร้อนเหรอ
มันจะแบบว่าดูเป็นก้านขวางคอของโลกใบนี้
ก้างขวางคอ
ก้างขาขวาง
ก้างขวางคอ
ก้างขวางคอนะครับของโลกใบนี้ก็จะลมณ์ฉุนเฉียวแล้วก็ดูร้อนดูร้อนระอุกว่าแบบตัวจริงของผมอะไรอย่างงี้ก็ แต่ว่าไอดีแลนมันเป็นอย่างงี้เพราะว่ามันมีปมของมันเหมือนกันอะไรเงี้ยก็
ต้องไปรอดู
อยากให้ทุกคนติดตามอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่ตัวละครมันเยอะในเรื่องนี้ก็บอกเลยว่ามีปมหลายปมของแต่ละตัวละครให้ทุกคนแบบคอยติดตามว่าแบบว่า มันจะคลายปมของตัวเองได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ก็ฝากด้วยครับ
ครับผมก็ในเรื่องเป็นเปเปอร์นะครับเปเปอร์ก็จะสำหรับผมก็จะมีความต่างกันอยู่ คือคือถ้ามองเผินๆแบบว่าถ้าเริ่มดูแรกๆทุกคนก็อาจจะแบบมันอาจจะมีกลิ่นของตุ้ยอยู่แหละแต่ว่ามันจะเป็นตุ้ยที่แบบว่าเป็นอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะด้วยความที่เปเปอร์ในเรื่องจะมีความเหมือนมีความโตกว่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีความนิ่งกว่าตุ้ยในเนี้ยตุ้ยก็จะดูแบบดุกดิกดุกดิกพูดมากๆเสียงดังๆอะไรเงี้ยแต่เปเปอร์ก็จะแบบมีข้อตรงข้ามบางอย่างที่ตรงข้ามกับตุ้ยพอสมควรก็อยากให้ฝากติดตามกันเพราะว่า Thame-Po บอกเลยว่าทุกคนนี่คือตั้งใจทำมากแบบว่า แต่ละคนไม่ว่า character จะเหมือนหรือต่างแค่ไหนก็ต้องทำการบ้านอยู่ดีครับไม่ว่าจะเป็นเราหรือว่าพีเอสหรือว่าพี่ๆทุกคนนะครับก็ทุกคนตั้งใจมากๆกับเรื่องนี้อยากให้ทุกคนติดตามกัน Thame-Po The Series ครับ
สุดท้ายท้ายสุดอยากให้ขอบคุณ STARLYMPIC หน่อยบัตรเอาไปแล้วเป็นตัวแทนที่ในค่ายแล้วกัน ให้น้อง
ครับผม
ก็อยากจะขอขอบคุณแฟนๆ นะครับที่ support พวกเรานะครับ ที่ซื้อบัตร STARLYMPIC ตอนนี้บัตรก็โซเอาไปที่เรียบร้อยแล้ว อยากให้ไปสนุกกันเยอะๆนะครับ ในวันแข่งกีฬาก็พี่ๆ ตั้งใจกันมาก มีซ้อมกันซุ่มซ้อมกันเยอะมากๆ อยากให้ไปติดตามขอบคุณมากๆนะครับผม
ครับผม แต่ว่าถ้าใครอยากจะแบบติดตามขอบสนามเหมือนกันก็ยังมี live streaming อยู่
ถูกต้องนอกจากเล่นกีฬาแล้วยังมีคอนมินิคอนเสิร์ตเรียกมินิไหมไม่รู้แต่ว่า
เด็ดจัดเต็มมาก
จัดเต็มมาก คนขึ้นไปเยอะมากเหมือนกัน
เต็มที่แน่นอน อย่าลืมนะครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผม ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
ถามได้ไหมดูถามได้ไม่จบยังไม่จบ
จบแล้วเอเซอร์
ขอบคุณครับ
กล้องนู้นหน่อยครับ